โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณโบออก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 
อะไร อะไรอ่ะ
ออกจรวดจรวด
จะรู้อะไรวะ
นี่ไงนี่ไงคือผม
Wow.
ถืออยู่เนี่ย
อ๋อ
ออกออกออก ออกไหนดี ออกแล้วออกแล้ว
ไอ้จรวดมันเท่าไหร่นะกี่ล้านกี่กี่ล้านนะ
ล้านห้าครับล้านห้า
อ๋อไม่ใส่เซฟอ่ะ
safe ไม่มีครับมันใช้หกช่อง
อ๋อ เอาไว้ที่เอาไว้ที่ผมก็ได้นะแล้วเดี๋ยวจะออก
เนี่ยออกตรงนี้เลยคุณโบ เออคุณโบมา คุณคุณโบเก็บเก็บ นี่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 เก็บเก็บเก็บด่วนเก็บด่วน
เฮ้ยทำไมเก็บไม่ได้อ๋อเก็บได้ละ เนี่ยอยู่ผมพอดีเลยหกช่อง
เข้าเข้า safe เข้า safe ไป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 
เข้าเซฟ
เฮ้ยหรือเอ้ยคุณโบเข้า safe ได้ใช่ไหมงั้นรื้อต่อเลยไป
โอเคเราจะออกเราค่อยโยนให้โยน
ไม่เออเดี๋ยวค่อยว่างก็ได้ครับเพราะไงถ้าถ้าคุณถ้าตายก็อยู่ใน
ไม่ได้
safe ไงคุณโบเอาไปเลย ใส่อีท
อีกป่ะผมชอบเฮ้ย โอ้โห มามึงมา เนี่ยมัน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 ปาอะไรไฟไฟลงมาด้วย
อ๋อระเบิด มันลงไหมยังครับ
เดี๋ยวนะมันมันโดนแฟดประวัติศาสตร์อะ
น่าจะโดนนะครับ
ใครปาสโมกอะ
ผม ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รื้อด่วนรื้อด่วน
ผมเอาเกาะ
ไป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 
ผมเอาเกาะมาใส่ก็ได้
เจอมีดเข้าไปเหมือนมีใครตามหลังเราไปอยู่
เฮ้ย ใครยิงอะ
ผมผมยิงบอท สามตามหลังเรามาสาม
จะเล่น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเราอยู่แยกกันอยู่
โบวิ่งวิ่งไปนู่นเลยวิ่ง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 ไปสะพานเลย สามคนตามหลังเรามา เอ้ยเราจะเข้ามาในนี้จริงๆเหรอ
แซมแซมแซมโยนที่พื้นที่พื้นเก็บหน่อย ด่วนเลย ใส่เซฟไว้ นี่ก็แตกได้ละ เปิดประตูเปิดประตูใช่อยู่ขวาเปิดประตู
ย่อง อยู่ขวา อยู่ขวา เออผมล็อกผมล็อกขวาคุณโบให้คุณโบล็อกซ้าย
อืม
ขอให้เข้าเป้าว่าปามีดทีเดียวเข้าหัวให้ร่วงไปเลย สามแสนกับล้านห้า <laughs> รวยรวย
แซมใส่กระสุนม่วงเลย
เฮ้ยมันฮิวมันฮิว
ใส่กระสุนม่วงใส่ซิกเลยครับ หนึ่งแม็กอะ
ฮะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่มีผม
ลงหนึ่ง
ซ้าย
อีกแค่ติดประตู ผมติดประตูแม่ง
ไว้ไว้ไว้หยิบหยิบกล่องหยิบกล่องเข้าห้อง มีเสียงมาอีก หยิบกล่องเข้าห้องคุณโบ
ออกออกออกไปดักครับเดี๋ยวเพิ่งค้นเดี๋ยวเพิ่งค้นออกไปดักก่อน สแกนได้ไหม
ไม่ได้ครับผมสแกนไปเมื่อกี้แล้ว เหมือนจะบอทนะ
เมื่อกี้ขึ้นไว้ปะ
เฮ้ยเฮ้ย ไหว เสียงคนอื่นฮิว
ผมฮิวผมฮิวเมื่อกี้เนี้ย
เสียง ไม่ใช่มันเสียงคนอื่นนอกจากคุณโบ นี่แหละกินยา คุณโบไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยินนะ
นี่ผมได้ยินเสียงมันกินยาเนี่ย
ผมได้ยินเสียงเดินอย่างเดียวเลย
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วขวามาขวาเนี่ยส่องไฟอยู่
เดี๋ยวให้มันเปิดเข้ามา จบ
ไม่ไหวไม่ไหว
เป็นไง <laughs> เนี่ยจุดดักเลยอะตรงเนี้ย
คุณโบ คุณโบเลือกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยลื้อเดี๋ยวค่อยลื้อครับผม
จะเอาแอ
เดี๋ยวค่อยลื้อค่อย
ฮิวก่อนฮิวก่อน มีเสียงย่องอยู่
จะออกกันเลยปะล่ะ
ดีไหม
ก็ก็ได้นะถ้าอยากออกกันก็รีบรื้อ
โอเคคุณโบใช้เกาะอะไรอะ
ผมใช้เกาะแซมอยู่ เกาะแซมที่แซมทิ้งไว้อะ
เกาะฟ้าครับ
ใช่ครับ
มีเกาะม่วงไหมผมผมมีที่ซ่อมเกาะม่วงเผื่อคุณโบจะ
ไม่มี
เนี่ยคุณโบเกาะม่วง เกาะม่วง
อ๋อเกาะที่ศพใช่ไหม
ใช่ งั้น งั้นคุณโบมาเก็บตรงนี้ เก็บไปเลยผมผมเอาผมเอาเกาะศพมาแล้วนี่นี่เกาะม่วงเกาะม่วง มาเปลี่ยนไปเลยครับ เปลี่ยนเลยใส่ใส่เลยครับ ไปคุณโบออก
ไป
ลงลงไปทางหมื่นหนึ่งดีไหมหรือว่าออก ออกไปสลิง
ลงหมื่นก็ได้
มันมาแล้วไป ไปออก เสียงวิ่งมาแล้วก็เสียงปืนมาจากซีเมนต์
Decoding the signal. Hostiles detected.
คนหนึ่งคนหนึ่งเกาะสาม
อยู่ไหนอยู่ไหนเอาแม่งเลยงั้นนะ
อยู่ในอาคารอยู่ในอาคารสองสองสอง ซ้าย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 
Swapping mags. Flush out.
มันเจ็บมันเจ็บ
เจ็บเจ็บเมื่อกี้ผมยิงมันเจ็บแล้ว รู้
มันอยู่มันมันอยู่ในในห้องในในห้องที่เรานี่ครับ
ตายห้าหนึ่งครับ
สะพานสะพาน
Reloading. Cover me.
เจ็บเจ็บเจ็บ
โดนแฟดโดนแฟด
เหลือเหลือหนึ่งยังไม่ไหว สะพาน หิวแป๊บ มาสองทางเลยอะทั้งลงรถทั้งสะพาน ออกออกไปลื้อไปเฮ้ย
เดี๋ยวผมอ้อมเดี๋ยวผมอ้อม
มาแล้วมาแล้วสะพานสะพาน ไว้
โอ้โหกำลังกดอันตีเลย
เอ เค สิบสอง เฮ้ยมีเสียงมาอีกเดี๋ยวจะขอฮิวก่อน คุณโบคุณโบอุ้มอุ้มอุ้มกล่องมาอุ้มกล่องมาถ้าจะลื้อ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไว้ยังเมื่อกี้เนี้ย
ไวแล้วครับ แต่เผื่อมีตี้อื่นเนี่ย แม่งรอบนี้เดือด
แซมไปอุ้มแล้วมาเดี๋ยวผมไปอุ้มกล่องนี้มา
น่าจะบอทกล่องนี้ก็ไม่น่าเหลืออะไรแล้วครับเหลือ เอ เค สิบสอง เดี๋ยวนะ
จะออกก็ไม่ได้ออกโอเคไปเต็มเปี้ย
ต้องออกแล้วเดี๋ยวจะไม่รอด